สวัสดีทักทายเอื้อยอ้ายเฮาสู่คู่สู่คนค่ะ ทักทายจากรัฐเวสต์เวอร์จิเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา กับน้องพิมมี่ศรีอีสาน USA ค่ะ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา บรรยากาศชนบทค่ะพี่น้อง นี่คือการนำเสนออีกหนึ่งวิถีชีวิตของคนไทยในต่างแดนค่ะ ที่ได้หาอยู่หากินอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับบรรยากาศคือจั่งอีสานบ้านเฮาค่ะ นี่เป็นบรรยากาศจากรัฐเวสต์เวอร์จิเนียค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ทางโซนตอนใต้ของประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะจ้า
หมากสควอช
รัฐนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของภูเขาและกับป่าไม้ เอื้อยอ้ายหลายคนที่เพิ่งเข้ามาเนาะค่ะ ก็สามารถรับชมวิดีโอย้อนหลังได้เด้อจ้าว่า เพจน้อยๆของน้องพิมมี่นี่เป็นจั่งใดมาจั่งใด จั่งได้มานำเสนอให้พี่น้องเฮาได้รับชมรับฟังนำเนาะค่ะ
เก็บทุกมื้อเลยค่ะ กระเจี๊ยบสีเขียวของเฮาเนาะค่ะพี่น้องคะ หรือว่าภาษาอังกฤษเอิ้นว่าโอคราค่ะ โอครานี่นะคะ น้องพิมมี่กะเฮ็ดไปดองได้คือกันจ้ะพี่น้องคะ หรือบ่ซั้นกะเก็บไว้ถ้ากินนะคะ สดๆค่ะพี่น้อง แต่ว่าน้องพิมมี่เคยทดลองแล้วนะคะ ก็คือเอาไปดองจ้ะพี่น้องคะ
วิถีชีวิตของผู้คนในรัฐนี้เนาะค่ะ กะเฮ็ดอาชีพฟาร์มเป็นหลักค่ะพี่น้องคะ น้องพิมมี่กะได้นำเสนอให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งหลายวิดีโอแล้วเนาะจ้า บ่ว่าสิเป็นฟาร์มงัว ฟาร์มข้าวโพด ฟาร์มถั่วเหลืองต่างๆเนาะจ้า หนึ่งในนั้นนะคะ กะเป็นน้องพิมมี่กับครอบครัวค่ะ ที่ถือว่าเป็นการนำเสนอวิถีชีวิตเนาะค่ะ ของคนที่อาศัยอยู่ในชนบทจ้ะพี่น้องค่ะ ทุกบ้านทุกครัวเรือนเนาะค่ะ กะสิมีสวนผักนะคะ เป็นของเจ้าของประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนหรือว่าหน้าซัมเมอร์อยู่นี่เนาะค่ะ กะบ่โดนจ้ะ ดังนั้นแล้วนะคะ กะพากันฟ้าวปลูกผัก แล้วกะเก็บถนอมอาหารไว้ถ้ากินในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะจ้า
แบ่งปันพ่อลุงแม่ป้าไปกินแน่จ้ะพี่น้องคะ กะเหลือหัวนี่หัวสุดท้ายเนาะค่ะ นี่ค่ะ กล้องตีลังกา นี่ค่ะพี่น้อง แมงนะคะ แมลงเริ่มมาแล้วจ้ะ นี่ค่ะ เริ่มมากัดกินใบของเขาแล้วนะคะ น้องพิมมี่กะสิพาพี่น้องเฮามาเก็บเลยนะคะ มื้อนี้ แล้วกะส่วนใบกะเอาไปให้ไก่นะคะ อยู่ฟาร์มเนาะจ้ะ เอามีดกะบ่ได้เอามาพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกงามคักจ้ะ มาเริ่มเก็บกันเลยค่ะ หนอนเริ่มกินแล้วค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ เอาไว้โดนบ่ได้แล้วนะคะ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้เอาออกนะคะ อันใดหนอนกินก็เอาออกค่ะ แน่นๆ เลยค่ะ สำหรับแปลงนี้เนาะค่ะ เอื้อยอ้ายหลายคนกะถามกันเข้ามาว่าคือหยังจ้ะพี่น้อง นี่กะคือกระเจี๊ยบจ้ะ กระเจี๊ยบสีเขียวของเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หรือว่าภาษาอังกฤษเอิ้นว่าโอคราค่ะ โอครานี่นะคะ น้องพิมมี่กะเฮ็ดไปดองได้คือกันจ้ะพี่น้องค่ะ หรือบ่ซั้นกะเก็บไว้ถ้ากินนะคะ สดๆ ค่ะพี่น้อง แต่ว่าน้องพิมมี่เคยทดลองแล้วนะคะ ก็คือเอาไปดองจ้ะพี่น้องค่ะ รสชาติแซ่บดีคือหยังนี่จ้า นี่ค่ะ หมากกระเจี๊ยบเขียวจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ แช่แข็งไว้ค่ะ กินในหน้าหนาวก็ได้จ้ะพี่น้องค่ะ เอามานึ่งนะคะ สามารถเก็บแช่แข็งไว้ได้นำเนาะค่ะ นี่ค่ะ กำลังออกหมากจ้ะ หมากของเขาก็สิเป็นลักษณะนี้ค่ะ
เห็นแปลงผักแปลงใหญ่ๆ แบบนี้เนาะจ้า เอื้อยอ้ายกะถามกันเข้ามาว่า บ่เมื่อยบ่ ปลูกไปหยังหลายแท้ว่าซั่นนะคะ พี่น้องคะ บางคนกะแนะนำมาให้ปลูกขายเนาะจ้าพี่น้องคะ ซึ่งน้องพิมมี่กะกำลังศึกษาอยู่จ้าพี่น้องคะ บางครั้งกะเคยส่งออนไลน์ไปขายอยู่เนาะจ้าพี่น้องคะ แต่ว่าพืชผักนะคะ ก็ต้องมีแบบแพ็กเกจที่สมบูรณ์นะคะพี่น้องคะ กว่าจะส่งข้ามไปแต่ละรัฐได้เนาะค่ะ กะเหี่ยวเฉาแน่นะคะ ดังนั้นแล้วน้องพิมมี่ก็เลยบ่ค่อยที่สิประทับใจปานใดเนาะจ้ะพี่น้องคะ ซึ่งถ้าสิลงทุนเฮ็ดคักๆ ก็ต้องมีแบบถุงแช่แข็งนะจ๊ะพี่น้องคะนะคะ แพ็คใส่กล่องอย่างจบเจือ กล่องโฟมแบบดีเนาะจ้ะพี่น้องคะ ซึ่งกะถือว่านะคะใช้ต้นทุนหลายเติบเนาะจ้ะพี่น้องคะ น้องพิมมี่ก็เลยนะคะ แบ่งปันเพื่อนบ้าน แบ่งปันพี่คนไทยที่อยู่รอบๆ เฮานี่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นความสุขได้แล้วเนาะค่ะ เมื่อกี้ก็เป็นถั่วฝักยาวเนาะจ้ะ ที่ยังบ่ออกดอกค่ะพี่น้องคะ แล้วก็เป็นมะเขือเทศจ้ะ ที่น้องพิมมี่ก็สิเฮ็ดซอสมะเขือเทศอีกคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องคะ เก็บไว้เนาะจ้ะ ถ้ากินโดนๆ นะคะพี่น้อง ส่วนตัวนี้เนาะค่ะ ก็ถือว่าเป็นที่น่าสนใจของพี่ๆ หลายคนเนาะจ้า สอบถามกันเข้ามาจ้ะพี่น้องคะ เป็นบวบฝรั่งค่ะ มาเบิ่งกันว่ามื้อนี้สิมีหมากบ่เนาะจ้า
ขนาดส่ำนี้สิพอดีเก็บค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สควอชสีเหลืองนะคะ ซูกินี่สิเป็นสีเขียวเนาะจ้า น้องพิมมี่เฮ็ดให้เบิ่งแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งค่ะ เห็นบ่คะ หมากสควอชสิเป็นสีเหลือง ซูกินี่นี่สิเป็นสีเขียวจ้ะพี่น้อง ส่ำนี้ค่ะ พอดีเก็บเนาะค่ะ นี่ค่ะ ปล่อยให้ใหญ่กว่านี้นะคะ กะสิบ่แซ่บเนาะจ้า งามคักค่ะพี่น้อง เก็บทุกมื้อเลยค่ะ บักพริกสายพันธุ์นี่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้องค่ะ แต่ว่าน้องพิมมี่มักรสชาติเขาเนาะค่ะ ใกล้เคียงนะคะ เผ็ดคือหมากพริกอยู่ไทยเฮาเนาะจ้า นี่ค่ะ
เพจน้อยๆ เพจนี้เนาะค่ะ กะบ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องค่ะ กะนำเสนอเรื่องราวเนาะค่ะ ชีวิตที่อาศัยอยู่ในชนบทอเมริกา ถือว่าเป็นคนไทยในต่างแดนคนหนึ่งกะว่าได้เนาะจ้า ผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักบางส่วนค่ะ ที่น้องพิมมี่เก็บมาได้แล้วนะคะ น้องพิมมี่กะสิมาเฮ็ดนะคะ วิธีการถนอมอาหารจ้ะ ไว้ถ้ากินในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะนะคะ กะเป็นวิธีง่ายๆ จ้ะพี่น้องค่ะ ที่รุ่นพี่เพิ่นบอกต่อมานะคะ น้องพิมมี่ก็เอามาเฮ็ดต่อนะคะ เป็นการลวกด้วยน้ำร้อนนะคะ แล้วก็เอาไปน็อกด้วยน้ำเย็นแค่นั้นจ้ะพี่น้องคะ แล้วก็นำมาปั้นเป็นก้อนๆ นะคะ แพ็คถุง แพ็คถุงสุญญากาศให้เรียบร้อยเนาะจ้ะพี่น้องคะ กะสามารถค่ะ เก็บไว้ได้กินได้โดนๆ แล้วเนาะจ้า วิธีการทำก็ง่ายๆ นะคะ ผู้ใดอยู่ต่างแดนก็ลองเอาไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องคะ หน้าหนาวมานะคะ ก็ยังมีผักอีตู่หอมๆ นะคะ แกงใส่หน่อไม้ซดน้ำร้อนๆ เนาะจ้า ถือว่าเป็นอิหยังที่มีซุอย่างซุแนวเนาะจ้ะพี่น้องคะ ฝากติดตามผลงานนำกันไปเรื่อยๆ นำแหน่เด้อจ้า เอาไว้พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ